มั่นใจได้เลยนะครับว่าท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดแบบนี้นะครับเรื่องการสั่งอาหารไปกินที่บ้านก็ดี หรือว่าในกรณีที่เรายังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศการสั่งอาหารแบบ Food Delivery นั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับของชีวิตแบบ New Normal หรือชีวิตวิถีใหม่ของเรานะครับหลายครั้งเราจะเคยได้ยินแบบนี้ เราสั่งอาหารกับทางร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางร้านจำเป็นต้องมีการจ่ายค่า GP นั้นให้กับแพลตฟอร์ม ซึ่งทำหน้าที่ในเรื่องของแอปพลิเคชัน Delivery กันด้วย วันนี้มาทำความรู้จักนะครับว่า GP หรือว่า Gross Profit นั้นมีความหมายว่าอะไร ความหมายง่ายๆของมันนะครับก็คือค่าใช้จ่ายครับซึ่งทางร้านอาหารนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายให้กับแพลตฟอร์มในการทำ Food Delivery เหล่านี้ เหมือนกับเป็นการหักค่าดำเนินการให้กับองค์กร ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการทำ Food Delivery กันด้วย โดยบรรดาแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับก็จะเอาเงิน GP เหล่านี้ หรือพูดง่ายๆคือค่าดำเนินการนี้ไปทำในเรื่องของการโปรโมชั่น ไปในเรื่องของการดำเนินการดูแลระบบแบบนี้เป็นต้น ถ้าถามว่าโดยปกติแล้วเขาจะมีการหักไปเท่าไหร่จากราคาหน้าตั๋วหรือว่าราคาอาหาร แน่นอนที่สุดครับว่าจากการที่บ้านเราก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีการคิดค่า GP ในส่วนนี้คือหักจากร้านอาหารนั้นเป็นสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน แต่โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากราคาหน้าตั๋วกันด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนว่าบ้านเรามีระบบ วี เอ ที ใช่ไหมฮะ ดังนั้นในส่วนของ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่า GP แล้วยังจะมีการบวกเรื่องของ วี เอ ที หรือภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปในสัดส่วนดังกล่าวด้วย อย่างเช่นกรณีถ้าหากว่าท่านสั่งอาหารแล้วมีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ค่า GP ก็คือเป็น สามสิบ บาท จากนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะคิดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นก็จะเป็น สามสิบ บวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มของ Delivery แล้วก็เรื่องของค่า GP อาจจะแตกต่างไป บางค่ายอาจจะไม่ได้คิดค่า GP จากร้านอาหารเลย แต่ไงก็ตามใครก็ตามที่จะเป็นผู้ประกอบการของร้านอาหารนี้ คงจะต้องคำนวณแล้วครับว่าถ้าหากว่าท่านมีลักษณะของ Food Delivery เป็นบริการเสริมขึ้นมา ตรงนี้ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายจากค่า GP เหล่านั้นเพิ่มเติมขึ้น ดังนั้นในการทำธุรกิจท่านก็จะได้สามารถเข้าใจว่าท่านจะต้องมีการทำเรื่องของต้นทุน เรื่องของค่าใช้จ่ายออกมาอย่างไร เพื่อทำให้ธุรกิจของท่านนั้นมีกำไรครับ